สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีไม้มงคลมาฝากท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานพักหนึ่งครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยแฟนคลับด้วยนะครับแล้วก็ชาวรักต้นไม้ทุกท่านนะครับแล้วก็ เพิ่งได้มา ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแต่คลิปนี้สำหรับมือถือเครื่องใหม่นี้ครับท่านผู้ชมกล้องตัวใหม่วันนี้ครับ ต้องเป็นอะไรที่เสริมมงคลให้กับท่านผู้ชมล่ะครับ ต้นไม้ที่เอามาเสริมมงคลให้กับท่านผู้ชมวันนี้ต้องเป็นต้นไม้ที่ดีแล้วก็สามารถปลูกอยู่ในบ้านของท่านผู้ชมได้อย่าง ร่ำรวย ล่ำซำแน่นอนครับนั่นคือต้นล่ำซำครับท่านผู้ชมเราไปติดตามชมกันเลยครับว่าต้นล่ำซำเป็นยังไงแล้วมีข้อดียังไงบ้าง ไปกันเลยครับนี่เป็นต้นล่ำซำครับท่านผู้ชมเป็นไม้มงคลที่นายรักต้นไม้เอามาฝากท่านผู้ชมที่เกริ่นให้ฟัง ตั้งแต่ช่วง หัวม้วนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะหน้าตาของเขาครับท่านผู้ชมก็เป็นต้นเล็กอยู่นะครับนายรักต้นไม้จะ เอามาแล้วก็จะไปปลูกนะครับซึ่งเป็น ไม้มงคล ที่ปลูกง่ายครับทนทานทนแล้งได้ดี นะครับแล้วก็ให้ ร่มเงาได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็นิยมมากๆนะครับใน หมู่คนเล่นต้นไม้ที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ใน เมืองที่ต้องการ ร่มเงานะครับต้องการต้นไม้ที่ สักต้นสองต้นนะครับเพื่อที่จะให้ร่มเงาแล้วก็เป็นไม้มงคลให้กับท่านผู้ชมในบ้านได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่ เอามานิยมมาทำเป็นไม้ล้อมนะครับนะไม้ล้อมที่ ขุดล้อมขายนะครับซึ่งมีราคาแพงมากนะครับ แล้วนายรักต้นไม้จะให้ดูลักษณะนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นต้นหูกระจงนะครับหรือว่าแผ่บารมีนั่นเอง แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ต้นล่ำซำนี้ ใบของเขาจะเป็นนุ่มๆครับท่านผู้ชมแล้วก็ปลาย เรียวแหลมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีความมันด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งครับ รากของเขาครับท่านผู้ชมมีลักษณะที่ลงดิ่งลงไปในพื้นนะครับไม่แผ่ออกมาเหมือนแผ่บารมีนะครับฉะนั้น ท่านผู้ชมที่ต้องการมาไปปลูกที่บ้านนะครับ แล้วคิดว่า ต้นล่ำซำนี้จะไปทำลายบ้านของท่านนะครับไม่มีทางนะครับเป็นต้นไม้ที่ เป็นมิตร กับบ้านของท่านผู้ชมด้วยนะครับอันนี้ก็ เลยเอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้แหละครับนอกจากจะ ชื่อของเขาเลยนะครับว่า เป็นต้นไม้ที่ให้ความร่ำรวยล่ำซำแล้วนะครับเป็นไม้มงคลที่ควรปลูกในบ้านนะครับถือว่าเป็นไม้มงคล หนึ่ง ไม้มงคลใน8ไม้มงคลที่ควรปลูกในบ้านด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยว EP หน้านายรักต้นไม้จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า8ไม้มงคลควรปลูกในบ้านมีชนิดใดบ้างนะครับมีต้นอะไรบ้างเนาะนะครับแต่วันนี้ เอาต้นนี้แหละครับเป็นต้นไม้ที่ ราคาแพงนะครับ แล้วก็ให้ร่มเงาเป็นอย่างดีนะครับ แต่แนะนำนิดนึงนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมมาไปปลูกให้ร่มเงาแล้วนะครับควรปลูกห่างจากรั้วบ้านสัก2 เมตรนะครับหรือว่าอยากจะปลูกมากกว่า1ต้นก็ให้ห่างกันสัก 5-6 เมตรเลยทีเดียวนะครับต้นล่ำซำของเราถ้าต้นโตเต็มที่นะครับ จะสูงถึง25 เมตรเลยทีเดียว นะครับเป็นต้นไม้ที่มีศัตรูน้อยนะครับมีแมลงที่มารบกวนน้อยมากนะครับให้ แล้วก็จะมีดอกให้ช่วงเดือนกุมภาถึงกรกฎาคมเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นไม้มงคลที่ ทุกคนควรปลูกในบ้านนะครับต้นล่ำซำ แล้วก็ ฝากให้ทุกท่านด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับนายรักต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ